สวัสดีครับ ผมปิติศรีแสงนามนะครับ ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่งเป็นรองศาสตราจารย์ประจำอยู่ที่คณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยผมลามาปฏิบัติงานทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการบริหารอยู่ที่อาเซียนฟาวน์เดชั่นนะครับ กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับสำนักพิมพ์มติชนทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นเลยผมขออนุญาตแนะนำตัวก่อนนะครับ ผมรองศาสตราจารย์ดร.จักรีชัยพินิจครับ ปัจจุบันทำหน้าที่เป็นอาจารย์ประจำกลุ่มวิชาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอยู่ที่คณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ ยังได้รับความไว้วางใจจากท่านอธิการบดีนะครับ ให้ทำหน้าที่ในฐานะรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษาด้วย ก็จะทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับอีกบทบาทหนึ่งที่เพิ่งได้รับการแต่งตั้งจากคณะรัฐมนตรีนะครับ ก็คือให้ทำหน้าที่ในฐานะผู้ทรงคุณวุฒิด้านการศึกษาของกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ ก็เป็นบทบาทอีกอันหนึ่งที่สำคัญมาก แล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่อยากทำสื่อผู้ที่ให้ความสนใจผู้ที่จะพัฒนาสื่อต่อไปในอนาคต
แรงบันดาลใจนะครับในการเขียนหนังสือเรื่อง Amidst the Global Sea Power นะครับหรือว่าไทยในสมรภูมิมหาสมุทรโลกเนี่ยก็เกิดขึ้นนะครับเพราะว่าโดยส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ชอบดูแผนที่นะครับผมดูแผนที่มาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วก็ในแผนที่เนี่ยสิ่งหนึ่งที่เราจะสังเกตเห็นเสมอๆเลยก็คือแผนที่ส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแผนที่ของแผ่นดินนะครับเวลาเราดูแผนที่โลกเนี่ย แผนที่ส่วนใหญ่ในแผนที่จะระบายด้วยสีฟ้าสีน้ำเงินนะครับสีขาวซึ่งนั่นก็คือพื้นที่ส่วนต่างๆที่บางทีเราอาจจะมองว่ามันเป็นแค่ผืนน้ำที่ล้อมรอบแผ่นดินหลายๆคนมองว่าแผ่นดินมีขนาดเล็กกว่าแผ่นน้ำเพราะฉะนั้นในทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยแผ่นดินก็น่าจะต้องถูกโฟกัสมากกว่าสิเพราะว่าทรัพยากรมีจำกัดแต่ในทางรัฐศาสตร์ในทางภูมิรัฐศาสตร์เนี่ยเรากลับพบว่าโอ้โหผืนน้ำนี่แหละคือข้อจำกัดถูกต้องไหมครับเพราะการที่จะเชื่อมผืนดินแต่ละผืนดินเข้าด้วยกันได้เนี่ยมันจะต้องใช้การขนส่งทางทะเล และในขณะเดียวกันผืนน้ำทั้งหมดก็ปิดล้อมจำกัดเขตการขยายอิทธิพลบนแผ่นดินด้วยนะครับเพราะฉะนั้นทฤษฎีทางภูมิรัฐศาสตร์หลายๆทฤษฎีเนี่ยก็พูดถึงเรื่องของการปิดล้อมนะครับในขณะที่ทฤษฎีหลายๆทฤษฎีก็พูดถึงการขยายขอบเขตออกจากแผ่นดินนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามองแผนที่เนี่ยผมก็เลยอยากจะชวนทุกท่านมองว่า ถ้าเราสนใจพื้นที่สีฟ้ามากยิ่งขึ้นถ้าเราสนใจพื้นที่ที่ปิดล้อมมากยิ่งขึ้นเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับในช่วงหลังๆเนี่ยผมเองก็มีโอกาสได้เดินทางนะครับใน10ประเทศอาเซียนที่หนึ่งซึ่งผมมักจะชอบไปประชุมนะครับแล้วก็นั่งดูอยู่เสมอๆเลยนะครับก็คือชายฝั่งชายหาดนะครับของประเทศต่างๆบางครั้งผมนั่งประชุมนั่งรับประทานอาหารอยู่ริมชายฝั่งของ ช่องแคบมาลากาที่ประเทศสิงคโปร์อย่างเงี้ย สิ่งที่เราจะเห็นก็คือทะเลตรงนั้นอ่ะมันไม่ได้สวยเลยนะ ทะเลตรงนั้นอ่ะมันมีแต่เรือบรรทุกสินค้า แต่มันมีเรือบรรทุกสินค้าหลายร้อยหลายพันลำที่เราสามารถมองเห็นได้ในแนวสายตาของเราอ่ะ เพราะฉะนั้นนั่นเท่ากับว่าทะเลที่อยู่ตรงข้ามเราเนี่ย ซึ่งมองไปอีกฟากนึงก็เห็นอินโดนีเซียแล้วนะ มันเป็นทะเลซึ่งคับคั่งมาก และไม่น่าเชื่อนะครับ ทะเลตรงที่ผมมองนั้น เรากำลังพูดถึงพื้นที่ เรากำลังพูดถึงมูลค่าการขนส่งสินค้า เรากำลังพูดถึงเรือสินค้า 60% ของการค้าของโลกที่กำลังเดินทางผ่านพื้นที่ที่เรียกว่าช่องแคบมาลากาของประเทศไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็สิงคโปร์ นี่คือเส้นเลือดใหญ่ครับ ที่เชื่อมภูมิภาคที่มหาอำนาจกำลังจ้องตาเป็นมัน นั่นก็คือภูมิภาคอินโดแปซิฟิก ที่จีนกำลังขยายตัวออกมา แล้วอเมริกากำลังจะปิดล้อม เพราะฉะนั้นผมเลยคิดว่าประเทศไทยที่เราอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้ที่ใช้เครื่องมือทางด้านภูมิเศรษฐศาสตร์ในการห้ำหั่นกัน ประเทศไทยเราจะประคับประคองตัวของเราไปได้อย่างไร และแน่นอนเวลาเราอยู่ที่ประเทศอินโดนีเซียเนี่ยเราเห็นเลยว่าอินโดนีเซีย ติมอร์เลสเต ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย รวมถึงประเทศไทยด้วย มีเกาะจำนวนมาก ชายหาดจำนวนมาก แนวปะการังจำนวนมากที่มันอุดมสมบูรณ์หลากหลายนะครับ แล้วก็ทำให้เกิดแหล่งท่องเที่ยว คำถามที่สำคัญก็คือเราจะรักษาและอนุรักษ์เรื่องราวพวกนี้ไว้ได้หรือเปล่า ถ้าเราสร้างเมกะโปรเจกต์ขนาดใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขุดคอคอดกระ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างเกาะเทียมในทะเลจีนใต้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างแลนด์บริดจ์หรือแน่นอนความขัดแย้งล่าสุดที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับกัมพูชาเอง ก็เป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการแย่งทรัพยากรในพื้นที่อ้างสิทธิทับซ้อน ซึ่งคาดว่าจะมีแหล่งก๊าซแหล่งน้ำมันมากกว่า 11 ล้านล้านลูกบาศก์ฟุต เรื่องราวเหล่านี้ครับล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นในทะเลในมหาสมุทรทั้งนั้น ดังนั้นเราก็เลยเขียนหนังสือเล่มนี้ขึ้นมา ผมเองก็โชคดีมากในหนังสือ 2 เล่มหลังก็คือ Amidst the Geopolitical Conflicts นะครับ ไทยในสมรภูมิพลิกอำนาจโลก กับ Amidst the Geo-Economic Clashes นะครับ ไทยในสงครามเย็น 2.0 ผมได้มีโอกาสร่วมงานกับรองศาสตราจารย์ดร.จักรีชัยพินิจ โอ้เรารู้จักกันครั้งแรกเนี่ยผมคิดว่าน่าจะประมาณ 10 ปีที่แล้วนะครับ ตอนนั้นเนี่ยอาจารย์จักรีเองก็มีความสนใจนะครับทำวิจัยในเรื่องของอินเดียศึกษา ผมเองก็ทำงานเรื่องของอินเดียศึกษาอยู่ด้วยในช่วงนั้น ก็เลยได้มีโอกาสไปประชุมวิชาการร่วมกัน แล้วผมก็เห็นว่าโอ้โห อาจารย์จักรีอาจารย์หนุ่มคนนี้นี่มีแววนะ เวลาอธิบายเวลาเล่าเรื่องต่างๆเนี่ยท่านสามารถที่จะเชื่อมโยงทฤษฎีต่างๆกับสภาพความเป็นจริง แล้วก็มีความรู้ในเรื่องของความสัมพันธ์ระหว่างประเทศอย่างดีมาก และในขณะเดียวกันท่านเองก็ลองอ่านหนังสือของผม หนังสือเล่มแรกของผม Amidst the New World Order นะครับ หรือว่าไทยในระเบียบโลกใหม่ แล้วอาจารย์จักรีเองก็สามารถที่จะปริทัศน์นะครับ หรือว่าสรุปเนื้อหาของหนังสือเล่มนั้นเนี่ยเผยแพร่ในวงวิชาการได้อย่างที่โอ้โห ให้ผมเขียนสรุปหนังสือตัวเองก็ยังเขียนได้ดีไม่เท่าขนาดที่อาจารย์จักรีเขียน ก็เลยชวนอาจารย์จักรีมาเขียนหนังสือด้วยกัน พอเขียนเล่ม2ก็ต่อเล่ม3แล้วนี่ก็เป็นเล่มที่4ทุกครั้งที่เขียนหนังสือด้วยกันก็ทั้งสนุกทั้ง eye opening ขนาดผู้เขียนเองยังรู้สึกเลยว่าได้เรียนรู้เรื่องใหม่อยู่ตลอดเวลาจากข้อเขียนของอาจารย์จักรีนะครับก็ถือว่าผมโชคดีมากที่ได้มีโอกาสได้ร่วมงานกับท่าน
ท่านอาจารย์ปิติและผมเองมีมุมมองอีกวิธีคิดหนึ่งว่าเราน่าจะลองใช้เลนส์แว่นตาที่เรียกว่าภูมิรัฐศาสตร์มาจับร่วมกันกับสิ่งที่เรียกว่าภูมิเศรษฐศาสตร์นะครับเวลาที่เราพูดถึงภูมิเศรษฐศาสตร์นั้นเนี่ยมันก็จะหมายถึงลักษณะของการที่ประเทศต่างๆจะผันแปรแปรเปลี่ยนเอาภูมิศาสตร์ที่ตนเองมีอยู่นั้นเนี่ยมาสร้างความได้เปรียบบนเวทีการเมืองโลกอย่างไร ส่วนเครื่องไม้เครื่องมือที่แต่ละประเทศถือครอบครองหรือมีอยู่นั้นเนี่ยก็เปรียบเหมือนกับภูมิเศรษฐศาสตร์ ดังนั้นโจทย์สำคัญก็คือว่าประเทศต่างๆก็ต้องสามารถที่จะใช้เอาภูมิเศรษฐศาสตร์ที่ตนเองมีอยู่นั้นในฐานะเครื่องมือเนี่ยมาสร้างความได้เปรียบในเวทีภูมิรัฐศาสตร์ตรงนี้ให้ได้นะครับ อันนี้ก็เลยกลายมาเป็น สิ่งที่ทำให้งานเขียนในตระกูลอมิตมีความรู้สึกว่าเราน่าจะลองใช้เลนส์ของเครื่องมือทางภูมิรัฐศาสตร์ก็ดีทางภูมิเศรษฐศาสตร์ก็ดีนะครับในการที่จะมาผลักดันให้เกิดการวิเคราะห์ที่รอบด้านมากยิ่งขึ้น
สำหรับคุณผู้อ่านหนังสือเล่มนี้น่าจะมีประโยชน์มากเพราะว่าเราตั้งใจเขียนจริงๆตลอดปีที่ผ่านมาเนี่ยเราเริ่มต้นโดยการดีไซน์ก่อนว่าเอ๊ะสถานการณ์ในโลกที่ทุกคนพูดถึงกันอยู่ในเรื่องของความขัดแย้งภูมิรัฐศาสตร์ที่ห้ำหั่นกันด้วยเครื่องมือทางภูมิเศรษฐศาสตร์เนี่ยเราเคยตั้งสมมุติฐานว่าโลกแบ่งเป็น3ขั้วก็คือ Global North Global South แล้วก็ประเทศที่เป็นโลกมุสลิมประเทศไทยอยู่ท่ามกลางตรงนั้นและในขณะเดียวกันประเทศไทยและโลกก็ถูกปิดล้อมด้วยมหาสมุทรจีนเองพยายามที่จะเชื่อมมหาสมุทรทั้งหมดโดย4เสาหลักนะครับทางด้านนโยบายการต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Global Development Initiatives Global Security Initiatives Global Civilization Initiatives แล้วก็ล่าสุด Global Governance Initiatives เพราะนั้นจีนเองกำลังจะเล่นเกมในระดับโลกกำลังขยายอิทธิพลไปทั่วโลกไม่ใช่แค่ในเอเชียละในขณะที่สหรัฐอเมริกาก็มียุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกก็มีการวางกองกำลังแสนยานุภาพโดยใช้ทฤษฎี Sea Power เพราะฉะนั้นประเด็นต่างๆที่โดนัลด์ทรัมป์พูดออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องคลองปานามาเรื่องการดึงเอาแคนาดาเป็นรัฐที่51เรื่องของการยึดเกาะกรีนแลนด์เรื่องของการสนับสนุนอิสราเอลในบริเวณตะวันออกกลางเพื่อที่จะยึดฉนวนกาซาแล้วก็ปราบพวกปาเลสไตน์เรื่องเหล่านี้จริงๆมันเรียงร้อยกันหมดผ่านทะเลและมหาสมุทรและแน่นอนในจุดเชื่อมโยงคอขวดยุทธศาสตร์ choke point ที่สำคัญประเทศไทยและอาเซียนอยู่ในนั้น ภาคแรกเนี่ยแน่นอนสำหรับพวกเราที่เป็นนักวิชาการเนี่ยเราก็ต้องเล่าถึงทฤษฎีเล่าถึงองค์ความรู้ที่มีอยู่ก่อนนะครับว่ากรอบวิธีคิดแบบวิชาการเพื่อที่จะทำให้เราวิเคราะห์เนื้อหาในหนังสือเล่มนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนั่นก็จะเป็นเนื้อหาในบทที่1บทที่2นะครับซึ่งสำคัญมากโดยเฉพาะบทที่2ที่เราพูดถึงเรื่องของกฎหมายทะเล United Nations Conference on the Law of the Sea ซึ่งเดี๋ยวมันจะมาเกี่ยวข้องโดยตรงกับกรณีพิพาทระหว่างไทยกับกัมพูชาในการแย่งทรัพยากรในทะเล
งานเล่มนี้เนี่ยนะครับเลือกใช้สิ่งที่เรียกว่า Sea Power Theory จริงๆแล้วทฤษฎี Sea Power Theory เนี่ยหลายคนอาจจะคุ้นชินแล้วก็เคยได้ยินมานานแล้วผ่านชื่อของทหารระดับนายพลท่านหนึ่งที่ชื่อว่าอัลเฟรดมาฮานมาฮานเนี่ยมีข้อเสนอที่สำคัญว่าผู้ใดก็ตามที่สามารถครอบครองพื้นที่หรือมีอิทธิพลเหนือสมุทรธานุภาพได้เหนือมหาสมุทรโลกได้ผู้นั้นแหละนะครับจะเป็นผู้ที่ประสบความสำเร็จในการครองโลกระบบคิดของมาฮานเนี่ยนะครับก็นำไปสู่การที่สหรัฐเนี่ยออกแบบแล้วก็เร่งพัฒนากองยุทธนาวีของตนเองเนี่ยให้มีความยิ่งใหญ่เกรียงไกรเข้มแข็งขึ้นมานะครับอย่างที่พวกเราได้เห็นภาพในปัจจุบันแล้วแต่ความน่าสนใจของสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีนี้เนี่ยเวลาที่เราพูดถึงตัวมหาสมุทรแล้วเนี่ย มันอาจจะไปเชื่อมโยงกับกฎหมายอีกฉบับหนึ่งที่เราจะเรียกสั้นๆนะครับว่ากฎหมายทะเลกฎหมายทะเลเนี่ยเราก็เรียกได้ยินชื่อที่คุ้นหูอีกว่า UNCLOS ที่ย่อมาจากUN Convention on the Law of the Sea เป็นอนุสัญญาระหว่างประเทศว่าด้วยเรื่องกฎหมายทางทะเลแห่งสห Prachachat ประเด็นสำคัญของกฎหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับมันเป็นการเปิดพื้นที่ให้เราเห็นว่าในขณะที่เราพูดถึงเรื่องขอบเขตเขตแดนพื้นที่ทางทะเลนี้เนี่ยถ้าเราลากเส้นตรงตั้งฉาก 90 องศาขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยเราก็จะได้เห็นด้วยว่า มันสามารถที่จะระบุถึงพื้นที่ ของแต่ละประเทศในทาง อากาศด้วยและอาจจะลากโยงไปสู่อวกาศได้ในอนาคตประเด็นสำคัญอันนึงที่ท่านอาจารย์ปิติกับผมได้ตั้งข้อสังเกตเอาไว้ก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยนะครับได้มีนักคิดนักวิชาการเกิดขึ้นจำนวนมากที่ให้ความสำคัญนะครับกับเรื่องของทฤษฎีที่เรียกว่า Astropolitics ทฤษฎีที่ว่านี้ว่าด้วยเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์อวกาศ มันก็สะท้อนให้เห็นความเป็นจริงอันหนึ่งว่ามหาอำนาจในปัจจุบันเนี่ยไม่ได้ชิงชัยกันบนพื้นที่ที่เป็นพื้นดินหรือพื้นน้ำหรือเพียงแต่อากาศที่เป็นพื้นที่ของเครื่องบินอีกต่อไปแต่ยังเห็นการต่อสู้ชิงชัยแย่งชิงกันในพื้นที่ของอวกาศด้วยในลักษณะที่เราเรียกว่า Space Race ฉะนั้นองค์ประกอบอันแรกมิติอันแรกเลยที่เราน่าจะพอเห็นเลยก็คือว่าทฤษฎีสมุทรธานุภาพโลกเนี่ยปัจจุบันเชื่อมต่อไปยังสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีภูมิรัฐศาสตร์อวกาศด้วยนะครับก็เป็นมิติแรกที่หนังสือเล่มนี้พยายามจะเล่าให้ผู้อ่านได้เห็นภาพ
มิติที่2เรากำลังพูดถึงการทะยานขึ้นมาของจีนที่จีนมี4เสาหลักนโยบายการต่างประเทศและขยายอิทธิพลไปทั่วโลก
การขยายตัวของจีนนั้นเนี่ยปัจจุบันเนี่ยทำให้เห็นชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรมทั้งในเรื่องของความมั่นคงทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจทั้งในเรื่องของสังคมวัฒนธรรมรวมไปถึงเรื่องอารยธรรมด้วยการขยายตัวของจีนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเราอาจจะคุ้นหูคุ้นชินว่าจีนขยายตัวในแง่มุมทางเศรษฐกิจแต่เราได้เห็นแล้วว่าในช่วงของการเฉลิมฉลองวันชาติจีนเมื่อต้นเดือนตุลาที่ผ่านมานี้เนี่ยนะครับที่มีการสวนสนามที่หน้าพระราชวังต้องห้ามที่ปักกิ่งเนี่ยจัตุรัสเทียนอันเหมินเนี่ยได้แสดงให้เห็นถึงแสนยานุภาพของจีนอย่างมากฉะนั้นการขยายตัวของจีนในครั้งนี้เนี่ยมันจึงไม่ใช่การขยายตัวในแง่มุมของด้านเศรษฐกิจอย่างเดียวนะครับแต่สะท้อนให้เห็นถึงความเข้มแข็งและก็ศักยภาพทางความมั่นคงด้วยในขณะเดียวกันจีนก็สามารถที่จะอาศัยกลไกเครื่องมือที่เรียกว่าสถาบันขงจื้อนะครับในการที่จะ ส่งเสริมการยอมรับแล้วก็การเห็นภาพลักษณ์ของจีนที่ดีเป็นมิตรเนี่ยในเวทีโลกผ่านมิติทางด้านสังคมวัฒนธรรมด้วยรวมไปถึงเราได้เห็นเสาหลักที่ 4 เกิดขึ้นนะครับที่ว่าด้วยเรื่องของระบบธรรมาภิบาลโลกด้วยซึ่งจีนก็กำลังสื่อสารกับชาวโลกว่าจีนพร้อมที่จะก้าวขึ้นมาเป็นอีกหนึ่งตัวแสดง
มิติที่3นะครับเรากำลังพูดถึงการปิดล้อมจำกัดเขตของสหรัฐอเมริกาผ่านทางทฤษฎี Sea Power หรือว่าทฤษฎีสมุทธานุภาพว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยเพื่อที่จะปิดล้อมจีนที่เขาเล่นระดับ global scale ดังนั้นการปิดล้อมก็ต้องใช้มหาสมุทรโดยเฉพาะจุดเชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรสำคัญไม่ว่าจะเป็นจุดเชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรแปซิฟิกกับแอตแลนติกผ่านทางคลองปานามาผ่านทางแคนาดาผ่านทางกรีนแลนด์จุดเชื่อมโยงนะครับระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแอตแลนติกที่เรากำลังพูดถึงการเร่งเข้าไปยึดครองดินแดนปาเลสไตน์ของอิสราเอลเพราะต้องการที่จะขุดคลองสุเอซแนวที่2และแน่นอนแนวที่3ก็คือการเชื่อมโยงระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิกหรือที่เราเรียกว่าอินโดแปซิฟิกซึ่งณปัจจุบันมีมหาอำนาจจำนวนมากจ้องพื้นที่ตรงนี้ตราเป็นมันและกำลังแข่งขันกันขยายอำนาจเข้ามาในภูมิภาค
การขยายตัวของจีนที่เราเห็นภาพนี้เนี่ยนะครับ มหาอำนาจที่เป็นแชมป์เก่าอย่างสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็คงยืนดูเฉยๆไม่ได้ ปัจจุบันสหรัฐก็พยายามกำหนดนโยบายที่เรียกว่า global containment นะครับหรือที่เรียกว่าการปิดล้อมในระดับโลก ถ้าท่านผู้อ่านคิดภาพตามเนี่ยนะครับว่ามหาสมุทรโลกเนี่ยประกอบไปด้วยพื้นที่ 3 ใน 4 ของโลก ฉะนั้นการปิดล้อมจีนที่ดีที่สุดวิธีหนึ่งก็คือการปิดล้อมด้วยพื้นที่มหาสมุทร ในขณะเดียวกันก็สหรัฐสามารถที่จะขยายการปิดล้อมนี้เนี่ยไปสู่องคาพยพที่อยู่ใต้ดิน ในขณะเดียวกันก็ปิดล้อมจากข้างบนอวกาศลงมาที่เมื่อกี้เราได้พูดถึง Astropolitics ไปด้วยเนี่ย ฉะนั้นการปิดล้อมของสหรัฐต่อการขยายตัวของจีนเนี่ยจึงเป็นมิติที่ 3 ที่สำคัญมาก แล้วก็เราก็คง ละเลยไม่ได้
มิติที่ 4 ก็คือประเทศไทยท่ามกลางความขัดแย้งตรงนี้เราจะทำได้อย่างไรบ้างเราจะเดินหน้าของเราได้อย่างไรบ้างประเทศไทยและอาเซียนจะพึ่งพาซึ่งกันและกันในเรื่องนี้อย่างไรบ้างแน่นอนเราเริ่มจากจุดร้อนในภูมิภาคนั่นก็คือทะเลจีนใต้ ต่อจากนั้นนะครับเราพูดถึงความฝันของคนไทยที่พูดกันมาเป็นร้อยปีแล้วนั่นก็คือการขุดคลองไทยหรือคอคอดกระพื้นที่คาบสมุทรที่จะเชื่อมระหว่างมหาสมุทรอินเดียกับมหาสมุทรแปซิฟิก มีงานวิจัยจำนวนมากมีเอกสารจำนวนมากแต่ไม่เคยมีใครฟันธงครับว่าตกลงฝันของประเทศไทยมันจะเป็นฝันจริงมันเป็นฝันดีหรือมันจะเป็นฝันร้ายในหนังสือเล่มนี้ผมแนะนำให้อ่านครับเพราะว่าเราเริ่มรู้สึกว่าการขุดคอคอดกระน่าจะเป็นฝันร้ายมากกว่าที่จะเป็นฝันดีครับ แล้วก็แน่นอนจากการเชื่อมโยงสองมหาสมุทรลึกลงมาก็จะเป็นเรื่องของการแย่งชิงทรัพยากรในอ่าวไทยระหว่างไทยกับกัมพูชาซึ่งไปเกี่ยวพันกับเรื่องของการเมือง ตรงนี้เราก็จะวิเคราะห์เรื่องนี้ด้วยก่อนที่เราจะ synthesize ทั้งหมดออกมาเป็นข้อเสนอแนะเชิงนโยบายครับว่าประเทศไทยท่ามกลางสมรภูมิมหาสมุทรโลกท่ามกลางทฤษฎีสมุทานุภาพการแข่งขันเชิงอำนาจประเทศไทยของเราจะสามารถเดินหน้ารักษาอำนาจอธิปไตยขยายตัวทางเศรษฐกิจและสร้างความยั่งยืนให้กับภาคประชาชนได้อย่างไรในท่ามกลางสมรภูมิมหาสมุทรโลก Amidst the Global Sea Power ครับ
เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าถ้าวันข้างหน้าเนี่ยความขัดแย้งหรือการปะทะการต่อสู้กันระหว่างสหรัฐอเมริกาและจีนจะขยายใหญ่ขึ้นเนี่ยนะครับไทยรวมถึงพื้นที่อาเซียนเนี่ยจะต้องกลายเป็นสมรภูมิรบหลักของโลกอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่เป็นน้ำจิ้มแล้วกันนะครับให้กับผู้อ่านได้ติดตามต่อไปผมคิดว่า4ประเด็นนะครับที่สำคัญมากเลยประเด็นแรกนะครับเราเห็นเลยว่าการขยายตัวของจีนเนี่ยไม่ใช่การขยายตัวแบบเป็นจังหวะที่สเปะสปะไม่ใช่การขยายตัวที่ไม่มีทิศทางในทางกลับกันตรงกันข้ามการขยายตัวเนี่ยเป็นการขยายตัวของจีนที่ดำเนินอย่างเป็นระบบทั้งในเรื่องของความมั่นคงทั้งในเรื่องของเศรษฐกิจรองรับด้วยไอเดียเรื่องสังคมวัฒนธรรมและสร้างความยั่งยืนด้วยกลไกของธรรมาภิบาล นะครับฉะนั้น สิ่งที่น่าจะพลิกวิธีคิดของผู้อ่านเลยก็คือการมองจีนในฐานะตัวแสดงที่วันนี้เราคงจะต้องยอมรับว่าเป็นผู้ท้าชิงที่เป็นภัยคุกคามต่อแชมป์เก่าอย่างสหรัฐอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ยังไม่รวมถึงพันธมิตรนะครับที่ในวันชาติจีนนั้นเนี่ยจีนได้เชิญผู้นำหลายประเทศนะครับเช่นประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินผู้นำของอิหร่านก็ดีหรือคิมจองอึนแห่งเกาหลีเหนือเนี่ยไปเยือนจีนด้วยเนี่ยนะครับอันนี้ก็ สะท้อนให้เห็นความหนักแน่นของจีนที่มีทั้งในเชิงระนาบและในเชิงลึกอย่างมีนัยสำคัญ ส่วนที่2ที่ผมคิดว่ามันเปลี่ยนโลกทัศน์ให้ผู้อ่านอย่างเราได้เห็นภาพมากๆเลยก็คือว่าเวลาที่เราพูดถึงปรากฏการณ์โลกร้อนนะครับที่วันนี้มันได้พัฒนากลายไปเป็นสิ่งที่เรียกว่า global boiling หรือว่าโลกเดือด ในด้านหนึ่งเราก็จะพูดถึงอากาศร้อนหรือภัยธรรมชาติเนี่ยแล้วก็ทุกวันนี้เราอยู่ในช่วงที่มีพายุด้วยนะครับแต่ว่าอีกสิ่งหนึ่งที่ท่านผู้อ่านจะได้เห็นเลยว่าปรากฏการณ์ที่เรียกว่าโลกเดือดที่มันทำให้ระดับน้ำทะเลในมหาสมุทรมันสูงขึ้นเนี่ยมันได้เปิดพื้นที่ใหม่ที่เป็นเส้นทางทะเลทางตอนเหนือระดับน้ำสูงขึ้นทำให้เกิดเส้นทางเดินเรือใหม่ที่มากขึ้น และแน่นอนเมื่อเกิดเส้นทางที่มากขึ้นมันย่อมหมายความว่าพื้นที่แห่งการต่อสู้ทางภูมิรัฐศาสตร์ก็เพิ่มมากขึ้นด้วยอันนี้ก็คงเป็นโจทย์ที่ต้องคำนวณแล้วก็พิจารณาเพิ่มเติมขึ้นมาผมคิดว่าในแง่ของไทยในสมุทรธานุภาพโลกเนี่ยก็คงมีประเด็นท้าทายเยอะแยะเลยนะครับ มีบทหนึ่งครับที่หนังสือเล่มนี้ได้พูดถึงคลองไทยหรือคอคอดกระนะครับหรือท่านผู้อ่านจะเรียกว่าเป็นทางเชื่อมระหว่างทะเลอันดามันกับอ่าวไทยหรือจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยนะครับแต่เส้นทางอันนี้เนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสีย ถ้าจะให้ยกตัวอย่างสิ่งที่เรียกว่าคลองไทยหรือคอคอดกระหรือโครงการ Land Bridge หรือท่านผู้อ่านจะเรียกว่าอะไรก็ตามเนี่ยมันมีทั้งข้อดีข้อเสียสมมุติว่าถ้าเราพูดถึงในแง่ของข้อดีเนี่ยนะครับมันก็อาจจะเป็นสะพานทางเศรษฐกิจที่ทำให้เกิดการเชื่อมโยงเชื่อมต่อทางเศรษฐกิจได้แต่ในขณะเดียวกันสิ่งที่เป็นข้อเสียที่เราอาจจะต้องพิจารณาเลยก็คือว่าความท้าทายที่เกิดขึ้นคือไทยเนี่ยพร้อมหรือยังนะฮะที่จะรับมือกับสิ่งที่จะถาโถมเข้ามาถ้าเราเกิดสิ่งที่เรียกว่าการเชื่อมโยงทะเลอันดามันกับอ่าวไทยเข้าด้วยกันฉะนั้นการเกิดโชคพอยต์ใหม่ๆเนี่ยในขณะที่เป็นโอกาสก็เป็นความท้าทายด้วยว่าประเทศไทยเองจะพร้อมรับมือกับความเปลี่ยนแปลงนี้ไหมหนังสือเล่มนี้นะครับยังมีความท้าทายอีกจำนวนมากที่รอท่านผู้อ่านเข้าไป เปิดเข้าไปเยี่ยมชมเข้าไปเดินตะลุยสำรวจองค์ความรู้ใหม่ๆไปด้วยกัน
แล้วก็ที่สำคัญนะครับสำหรับคุณผู้อ่านทุกท่านในงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ 30 สำนักพิมพ์มติชนก็จะเผยแพร่ตีพิมพ์หนังสือเล่มนี้ Amidst the Global Sea Power ไทยในสมรภูมิมหาสมุทรโลกโดยผมปิติศรีแสงนามและอาจารย์จักรีไชยพินิจนะครับ
ก็ขอเชิญนะครับท่านผู้อ่านทุกท่านที่พร้อมจะ lead to rise อ่านไปด้วยกันอ่านผลิบานเติบโตไปด้วยกันผมเองกับท่านอาจารย์ปิติเองนะครับเราก็คาดหวังว่าหนังสือเล่มนี้จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่จะทำให้ท่านผู้อ่านได้เติบโตทั้งในแง่ขององค์ความรู้ทั้งในแง่ของโลกทัศน์ทั้งในแง่ของความสนุกสนานที่จะไปด้วยกันในอนาคต
งานเล่มนี้น่าจะตอบคำถามหลายๆคำถามที่ คุณนักอ่านนะครับสงสัยแล้วก็ค้างคามานานไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอคอดกระไม่ว่าจะเป็นเรื่องทะเลจีนใต้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจีนเรื่องอเมริกาหรือเรื่องล่าสุดอย่างเช่น MOU 2543 MOU 2544 กรณีพิพาทไทยกัมพูชาครับแล้วเจอกันในงานสัปดาห์หนังสือครับฝากหนังสือเล่มนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของมิตรรักแฟนนักอ่านด้วยครับขอบพระคุณครับ